นาฬิกาที่กระแสรุนแรงที่สุดตอนนี้ ราคาไม่ถึงหมื่นแต่หน้าตาหล่อหลักแสนเลยครับ Casio EDIFICE EFK 100 Forged Carbon แถมตัวคาร์บอนเนี่ยเป็นวัสดุเดียวกับรถซูเปอร์คาร์เลยนะครับราคาไม่ถึงหมื่นแล้วจะจบที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับ
และที่เป็นกระแสเลยก็คือนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาออโต้เครื่องออโต้แล้วก็ราคาไม่เกินหมื่น
โต้
แถมเป็น forged carbon ที่หน้าปัดข้อดีเลยว่าไอ้ลวดลาย forged carbon เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยซื้อไปเนี่ยไม่มีชนกับเพื่อนแน่นอนมันไม่มีเรือนใดเหมือนกันนั่นเองก็คือสิ่งหนึ่งที่
ครับ เพราะ และนี่
Casio EDIFICE เล่นใหญ่เล่นโตกับการเอาวัสดุของรถสปอร์ต high-end นำมาใส่ในนาฬิกาหลักไม่เกินหมื่นแบบนี้ แถมให้ความรู้สึกพรีเมียมด้วยความที่สายเนี่ยเป็นตัว Integrated Bracelet ใส่มาชนกับนาฬิกาหลักแสนนี่โอเคเลยต่อมาเนี่ยตัวกลไกนะครับเป็น
อย่าง
Mechanical Movement เรียบร้อยถือว่าเป็นครั้งแรกของ
ซึ่งถือ
EDIFICE นะครับในการใช้กลไกไขลานด้วยมือสำรองพลังงานนานถึง
สำ
40 ชั่วโมงอย่างสุดท้ายที่น่าทึ่งก็คือฝาหลังเนี่ยเป็นกระจกใสโชว์กลไกความประณีตเหมือนกับเครื่องยนต์รถแข่งเหมือนกับนาฬิกาหลักแสนที่เขาทำได้เลยเพื่อนๆราคาเนี่ยอยู่ที่
และ โช เหมือน ส่วน
9,900 บาทบอกแล้วไม่เกินหมื่นแล้วก็มีอีกหลากหลายสีให้เพื่อนๆได้ไปเลือกกัน
บอก
หรือถ้าเพื่อนๆอินกับ
หรือ
Forged Carbon เขามีตัวโหดเลยนี่ราคาอยู่ที่ 19,000 บาท แต่ว่าตัวสายเนี่ยจะเป็นสาย rubber นะครับ และหากคุณสนใจ Casio EDIFICE EFK 100 Forged Carbon พบเจอกันได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป